เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับนี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับ ของ PostToday นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณชัยฤทธิ์ยนต์เปี่ยมนะครับสวัสดีครับคุณชัยฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ คุณวิษณุและแฟนเพจ PostToday ทุกท่านครับ
ครับ วันนี้ก็ สุดสัปดาห์นะหมายความว่า
ครับผม
จากนี้ผู้คนก็อาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่ในช่วงนี้ ก็แน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูด วิเคราะห์ประเด็นกรณีการเลือก ตั้งกรรมการบริหารพรรค พรรคพลังประชารัฐเมื่อเมื่อสักช่วงสายของวันนี้นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคของพรรคพลังประชารัฐในครั้งนี้ ที่มีร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรค จะ สร้างความเป็นเอกภาพในพรรคได้มากน้อยแค่ไหนและภารกิจสำคัญที่ร้อยเอกธรรมนัส ได้ประกาศไว้นะครับก็จะไปสู่เป้าหมายนั้นหรือไม่วันนี้เราตั้งหัวข้อว่าธรรมนัสเลขาป้ายแดงนะครับส่องไปส่องดูว่าคุณธรรมนัสเองเนี่ยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน ในการที่จะ สร้างพรรคพลังประชารัฐกับภารกิจการปั้นบิ๊กตู่นั่งนายกในรอบที่สามนะครับซึ่งก็เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ กรรมการบริหารพรรคกันสักนิดนึงก่อนนะคุณชลิต
ครับผมครับ
คุณชลิตดูรายชื่อแล้วเป็นยังไงคุณชลิต
นะ อ๋อวันนี้ก็น่าจะคนใกล้ตัวบิ๊กป้อมนี่มายกแผงเลยนะฮะขณะที่กลุ่มสามมิตรเองนี่ก็ อ๋อผิดหวังไปตามๆกันกลุ่มสามมิตรนี่ก็เป็นรองเลขาไอ้เป็นรองหัวหน้าพรรคสามคนเลยนะคุณสมศักดิ์คุณอนุชาแล้วก็คุณสุริยะก็ถือว่าถือได้ว่าถูกลดบทบาทคือภาพของการรอบนี้นะครับบิ๊กป้อมก็เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคคนใหม่พลร้อยเอกธรรมนัสรวมถึงรองหัวหน้าพรรคเนี่ยมันจะเป็นคุณไพบูลย์นะครับนิติตะวันหรือว่าคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ที่ว่าเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยคือทำให้เห็นภาพว่า พรรคพลังประชารัฐจากนี้เขา เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าแสนยานุภาพของบิ๊กป้อมหมดเลยนะก็คือควบคุมเบ็ดเสร็จนะฮะ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
รองหัวหน้าพรรคเนี่ย ไหนน่าจะมีคุณสมศักดิ์ติดไปด้วยนะแต่ปรากฏว่าคุณสมศักดิ์ก็ไม่ได้เป็นคุณอนุชาในฐานะเลขาธิการพรรค
ครับ
ควรจะได้เป็น
คุณ
ตำแหน่งไหนสักตำแหน่งหนึ่งนะในการบริหารแต่ว่าสุดท้ายก็ได้เป็นแค่กรรมการบริหารนะก็ให้เห็นภาพว่า
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นว่า กลุ่ม สามมิตร ก็ถูกขีดกรอบนะคุณชลิตถ้าดูตามนี้นะ
ครับผมฮะ
อ่าเพราะว่าถ้าดูตามนี้คือกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ยหลายคนนะของพลังประชารัฐเนี่ยต้องหลุดออกไป
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรนะกลุ่มสามมิตรที่หลุดออกไปเนี่ยก็มี คุณสุชาติ
ครับ
อุตสาภะเนี่ย โทษนะโทษนะ คุณ สำริดแทนทรัพย์เนี่ยคุณพงศ์กวินจุงเรื่องเรืองกิจอย่างเงี้ยหลุดออกไป
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็
ฮะ
ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ อดีตกกปสนะที่หลุดออกไปก็อย่างที่บอกคุณณัฐพลทีปสุวรรณอันนี้เขาอาจจะลาออกไปคุณพุทธิพงศ์ปุณกันก็หลุดนะครับไม่ได้เป็น
ครับ อ่านี่หลุด ครับ ฮะ
กรรมการรองหัวหน้าพรรคคุณสกลทีก็ไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคอันนี้หลุดออกไปหมดเลยครับ
ครับ อืมครั้งที่แล้วนี่ที่เราคุยกันครับผม
ก็ก็เห็นเลยนะครับว่ามีการเซตใหม่ระบบมีแต่บิ๊กป้อมเพียงผู้เดียวนะโดยมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นแม่บ้าน
ฮะ อืม อืม
นะครับและก็กลุ่มที่เคยมีการต่อรองในการก่อนหน้านี้คือกลุ่มสามมิตรกับกลุ่มกปปสอดีตกปปสเนี่ยก็
ครับ ครับ
ถูกสลายไปแม้มีคุณชัยวุฒิ
ฮะ
ธนาคมานุสรณ์ซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีดีอีอยู่เนี่ยจะเข้ามาอยู่ยังยังอยู่ในตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็ก็คืออยู่ทำงานร่วมกับคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์มานานแล้วอาจจะไม่ใช่
อืม
คนของกปปส เหมือนอย่างในอดีตด้วยซ้ำไป
ฮะ
นะครับ
ครับอืม
อันนี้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 ภาพในพรรคนะ
อย่างครั้งที่แล้วที่ ฮะฮะอย่างอย่างครั้งที่แล้วคุณวิษณุที่เราคุยกันใช่ไหมว่าเอ้เราก็คาดว่าอย่างมันมีดีลฟุตบอลยูโรนะที่กลุ่มสามมิตรก็ไปดีลมาสามร้อยล้านกว่าบาทที่มาถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ
ก็ ครับ
เอ้กลุ่มสามมิตรอาจจะเป็นแบบว่าเฮือกสุดท้ายหรือเปล่าที่แบบซื้อใจอ่าพลเอกประยุทธ์แต่ว่าที่ไหนได้นี่หลุดกันยกแผงแม้กระทั่งคุณพงศ์กวินนะครับลูกชายของคุณ คุณคุณอ่าเจ้าของอ่าอะไรแอโรฟอร์ตนะคุณโกมลใช่ไหมอ่าจึงรุ่งเรืองกิจใช่ไหมครับอันนั้นก็ก็ยังหลุดจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเลยนั่นแสดงเห็นว่ารอบนี้ในการเมืองคือของพรรคพลังประชารัฐนี่เขาเขาเดินหน้าเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็คำถามก็คือว่ากลุ่มสามมิตรจากนี้จนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยอนาคตของกลุ่มจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าอย่างที่ทราบก็ดูว่าสามมิตรเนี่ยยิงนายกก็ไม่ค่อยพอใจในช่วงหลังๆที่มาเรียกร้องต่อรองจะขอตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานก็ดีจะเรียกร้องขอตำแหน่งให้คุณอนุชานาคาสายซึ่งก็ได้รัฐมนตรีสำนักนายกไปแล้วคือบทบาทเนี่ยมันเหมือนถูกลดคุณค่าลงนะไม่รู้ว่าจะอยู่พรรคต่อไปได้หรือไม่
ครับ ใช่ครับ อืม คือ ถ้าดูตามนี้นะคุณชลิตนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปจับอาการของคุณสมศักดิ์เทพสุทินภายหลังจากมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคแล้วนะ คุณสมศักดิ์เหมือนยอมรับสภาพคุณชลิต
อ่าครับ
คือพูดคล้ายๆว่า เอ่อคือยินดีอ่ะคือธรรมดาการรับตำแหน่งใหม่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใหม่เนี่ยก็เป็นการแสดงความยินดีกันนะครับ
ครับอ่าฮะ
แต่ว่ามีคำคำหนึ่งที่คุณสมศักดิ์พูดและผมว่าอันนี้คือน่าสนใจก็คือว่า คุณสมศักดิ์บอกว่าการทำงานของพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคต้องเข้าขากันและไปในทางทิศเดียวกันเพื่อที่จะนำพาพรรคไปด้วยดีและเชื่อว่าการที่หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคสนิทสนมกันมาก
ครับ อืม
จะทำให้งานบางส่วนที่อยากจะเดินไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรมากมายจะให้ความร่วมมือและทำงานตามแนวทางของพรรคนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้คุณอนุชาไม่ค่อยสนิทใช่ไหม
ครับ ฮะ
กับบิ๊กป้อมก็อาจจะไปคนละทางกันมากกว่า
อ่า อืม ครับ
ฉะนั้นพอคุณธรรมนัสมาปั๊บก็ถือว่าสนิทแล้วน่าจะเข้าขากัน
ครับ อืม
นะก็น่าจะทำงานได้นี่คุณสมศักดิ์ว่าอย่างนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าหัวหน้า
ครับ อ่า อืม
เลขาที่ผ่านมาไม่สนิทกันหรือยังไงก็ไม่รู้
อ่า
เนี่ย
ครับแต่เราก็ยังยังอืมเชื่อฮะก็ก็ยังเชื่อนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยกลุ่มสามมิตรเองเนี่ยคือยังไงเสียเนี่ยบิ๊กป้อมเนี่ยก็ยังต้องพึ่งกลุ่มสามมิตรเพราะว่าสามมิตรก็เป็นฐานกำลังสำคัญอยู่ในภาคเหนือตอนล่างนะครับคือภาคเหนือตอนนะตอนล่างเนี่ยคนแถวสุโขทัยแถวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อีสานบางส่วนคือถ้าจะเป้าหมายอย่างของที่คุณธรรมนัสประกาศไว้นะฮะว่าจะเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยจะต้องพึ่งสส
คุณสมศักดิ์
ทุกมุมทุกกลุ่มอยู่อาเชิญครับคุณวิษณุครับ
ก็ก็อย่างที่ชัดเจนแล้วคุณชลิตก็คือว่าสามมิตรเนี่ยก็จะยังอยู่ละในพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าการต่อรองการจัดสรร
ฮะ
ต่างๆการเรียกร้องต่างเนี่ยก็จะถูกขีดกรอบลงนะครับจากนี้ไป ก็ก็ต้องดูแหละครับแต่ว่าแต่ว่าคุณสุริยะก็ยังมีศักยภาพอยู่พอสมควรให้เห็นจากกรณีที่
ครับ
เครือข่ายก็แล้วกันนะได้มีการทุ่มไปสามร้อยกว่าล้านในการที่
อืม
ถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโรก็จะทำให้เห็นว่า ทั้งหมดเนี้ยเขายังมีศักยภาพอยู่แม้ว่า
ฮะ ครับ
ในพรรคพลังประชารัฐเอง
อืม
อาอาจจะ ไม่ค่อยจะมีบทบาทเท่าไหร่แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า
อ่าฮะ
ผมผมมองว่าอย่าไปแตะเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเพราะถ้าแตะเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ มันยังไง
มันไม่ยอมกันไม่ได้อยู่แล้วยอมกันไม่ได้อยู่แล้วคุณชัยฤทธิ์
มันโป๊ะเลยเหรอ ครับเออหรือถ้าแต่รอบสุดท้ายเนี่ยมันจะเลือกตั้งอยู่แล้วใช่ไหมไม่เกินปีปีเก้าเดือนเนี่ยหรือว่าเร็วกว่านั้นเนี่ย
ฮะ คือผมว่าณวันนี้นะถ้าไปแตะเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนะของกลุ่มสามมิตรที่มีอยู่ทุกวันนี้นะคือเขาพอใจอยู่แล้วล่ะคือคือเขาไม่ใช่พอใจคือคือพอใจณเวลานี้อยากได้มากกว่านี้ไม่อยากได้แต่ว่า
ครับ ฮะ อืม ครับ
มันเมื่อมันไม่ได้ก็เอาเท่าที่เป็นอยู่แต่อย่าไปแตะ เพราะถ้าไปแตะปุ๊บเนี่ยแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มสามมิตรเองก็ยังสามารถที่จะคือในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ยังมียังมีอยู่ยังมีในการที่จะกดดันอะไรได้อยู่เพราะว่า
ครับ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าสมมติกลุ่มสามมิตรเขาหักกันจริงๆเนี่ยนะครับเขาคว่ำเขายกมือไม่ไว้วางใจบิ๊กตู่ได้อะไรทำนองนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมันยังมีการต่อรองอีกพอสมควรก็คืออีกหนึ่งปีเก้าเดือนนะคุณชลิตกว่าจะหมด
ครับฮะ
วาระของรัฐบาลชุดนี้
ใช่
ฉะนั้นสามมิตรจากนี้ไปก็ดูสถานการณ์ไปมากกว่า
อ่าอ่า
นะครับ
เห็นว่าวันนี้เราอ่าทิศทางเลขาธิการพรรคคนใหม่ร้อยเอกธรรมนัสเห็นอยากเห็นว่าแถลงเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ครับวันนี้เนี่ยร้อย
แถลงถึงว่าภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ทีนี้ อันนี้เราให้เห็นภาพในพรรคพลังประชารัฐไปแล้วนะว่า
ครับ อืม
สถานการณ์จะเป็นยังไงก็แน่นอนแล้วว่า ตกอยู่ภายใต้ ของบิ๊กป้อมและก็ร้อยเอกธรรมนัส นะครับในการที่จะเดินพรรคไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นการปรับอะไรต่างๆวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพูด
ครับ
นะครับหลังจากได้รับตำแหน่ง เลขาธิการพรรคแล้วนะครับซึ่งการพูดของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีใจความสำคัญน่าสนใจยิ่งนะอ่ะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไป
ฮะ
ฟังกันนะครับ จากปากของร้อยเอกธรรมนัสนะครับซึ่งเรามีคลิปที่จะเปิดให้แฟนเพจเราได้รับทราบนะครับอ่ะ ไปฟังคลิปของร้อยเอกธรรมนัสกันครับ
ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็พร้อมที่จะทำในฐานะเป็นเลขาพรรคเพื่อนำพาพร้อมกับพี่น้องคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคเดินไปข้างหน้านะครับส่วนตำแหน่งทางการเมืองไม่ไม่ผมมันคนละเรื่องกันนะครับคือสิ่งที่ที่กราบเรียนนะว่าพรรคเรานะครับเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับในครั้งต่อไปเราก็มีความมั่นใจว่าเราจะได้จำนวนสมากกว่านี้ เราก็มีความมั่นใจจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ต่อไปนะครับ
ครับนั่นคือเสียงจากปากร้อยเอกธรรมนัสแสดงถึงความมั่นใจว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะทำให้พรรคพลังประชารัฐเองมีคะแนนเสียงมาอันดับหนึ่งนะคุณชลิต
อืม ครับ ฮะ ครับอืมน่าสนใจ
นั่นก็หมายความว่าถ้ามาอันดับหนึ่งณเวลานี้ก็คือหมายความว่าภารกิจที่ร้อยเอกธรรมนัสรับมาเนี่ยคือว่า มีการ ปั้นให้กับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม
ครับ
คุณชัยฤทธิ์มองแล้วทิศทางมันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคุณชัยฤทธิ์
คือวันนี้เนี่ย ครับอืม
สำหรับภารกิจหลักของของ
คือ ครับ
ของคุณธรรมนัสครั้งนี้
ครับผมก็คิดว่านะฮะมันก็มีความเป็นไปได้นะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกปัจจัยเรื่องความพร้อมและความได้เปรียบทางการเมืองนะครับก็ตอนนี้ก็เรื่องของหนึ่งวัคซีนถ้าวัคซีนฉีดได้ตามเป้าอย่างที่นายกแถลงมานะครับแล้วเปิดประเทศได้ภายในสิ้นปีแล้วก็การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันเดินหน้าไปได้อันนี้ปัจจัยที่หนึ่งอันนี้ก็คิดว่าก็จะได้รับคะแนนนิยมกลับขึ้นมาคือตอนนี้คะแนนนิยมอาจจะลดน้อยลงนะประการที่สองก็คือว่า การแก้ไขเรื่องระบบเลือกตั้งคือตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญของของที่กำลังเสนอเข้าสู่สภาเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็พยายามเสนอแก้เป็นระบบสองใบอันนี้อาจจะเอื้อต่อการได้เปรียบเมื่อเขาเชื่อว่าเขาเอื้อต่อการได้เปรียบซึ่งผมก็ยังยังก็ยังยังลังเลอยู่นะว่ามันจะเอื้อเอื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่ปัจจัยสำคัญนะครับที่ผมคิดว่าภารกิจเนี่ย <laughs> ถึงภารกิจเนี่ยอาจจะดันสู่เป้าหมายก็คือว่าการที่มีสวอยู่ในมือสองร้อยห้าสิบคนนะตามรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยซึ่งตัวนี้มันเหมือนกับได้เปรียบ ก่อนจะเตะฟุตบอลมันได้เงินยิงเข้าประตูไปแล้วเขาให้นำไปแล้วสามสามศูนย์เงี้ยใช่ไหมสวเลือกนายกได้คือสวชุดนี้ยังเลือกนายกได้อันนี้ยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วภารกิจอันเนี้ย
ครับ อืม
สำคัญนะครับผมคิดว่ามันมันแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการประกาศของของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับถึงแม้วันนี้จะไม่พูดว่าจะผลักดันพลเอกประยุทธ์แต่จะบอกว่าจะนำพลังประชารัฐที่หนึ่งนะชนะเลือกตั้งแต่ว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับรอง กรรมการนำของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยใกล้สัมภาษณ์วันนี้นะครับว่าจะเสนอจะผลักดันนะคือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่ถือเป็นการประกาศครั้งแรกเลยนะครับที่ว่าพลเอกประยุทธ์จะลงนายกอีกรอบนึงสมัยสมัยที่อะไหรเนี่ยสองบวกหนึ่งนะรอบหนึ่งรอบแรกมาจากการรัฐประหาร
เอาเอาเอาเป็นว่า สมัยสามแล้วกันนะคุณชลิต
สมัยสามเออนี่ชัดเจนเลยนี่เบื่อกันหรือยังขอเวลาอีกไม่นานเนี่ย
คือผมดูผมดูนะคุณชลิตนะ
ใช่ไหมครับเจ็ดปีแล้ว
ก็
ครับ
ถ้าวงในก็เท่าที่เช็คดูนะบิ๊กตู่พูดออกมาหลายครั้งพร้อมจะสู้พร้อมจะยืนหยัดผมก็ยังเชื่อว่าบิ๊กตู่เนี่ยจะลงต่อนะคุณชลิตหมายถึงว่าจะชิงนายกสมัยที่สามเหมือนกันเพราะฟังดูแล้วทิศทางแล้วเนี่ย
อืม อ่า อืมครับ ครับ
นะ ถ้าดูตามเนี้ยคือว่า บิ๊กตู่ยังไม่ถอดใจนะสู้กันต่อไป
ไม่ถอดอ่า
นี้ประเด็นถามว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัสพูดอย่างนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าการพูดและการตั้งคุณธรรมนัสขึ้นมาก็แน่นอนแหละครับว่าภารกิจหลักก็คือเตรียมการเลือกตั้งนะ
ฮะ ครับ
ทีนี้ประเด็นว่า ในการเตรียมการเลือกตั้งเนี่ย แน่นอนแหละครับว่า มันยังมี เขาเรียกว่าระเบิดจุดต่างๆที่อาจจะทำให้การเมืองเนี่ยค่อนข้างจะสั่นคลอนหรือการเมืองค่อนข้างจะท้าทายนะไปยังตัวของพลเอกประยุทธ์พอสมควรกับรัฐบาลชุดนี้ว่าจะอยู่ครบหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะพลังประชารัฐเองเนี่ยต้องการที่จะไม่แตะอำนาจสวเลยคือให้สวเนี่ยสามารถโหวตได้คือรักษาสองร้อยห้าสิบเอาไว้
อืมครับ
ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้เองเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จนะถ้าไม่สำเร็จเนี่ยก็แน่นอนว่า
ฮะ
บิ๊กตู่อาจจะตัดสินใจยุบสภาก็ได้ หมายความไม่ไม่มีอยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่า
เพราะถ้าใช้ระบบเดิมอยู่พลังประชารัฐก็ยังได้เปรียบนะคุณชลิต
ครับ ฮะ
แต่ว่า
ครับซึ่งอืมอืม
มามาถึงตอนนี้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมว่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ที่ เอาละมันอาจจะทำให้กระแสทางการเมืองเนี่ยลุกไปยังรัฐบาลว่าตกลงจะแก้ไม่แก้
ครับ
ในเรื่องประเด็นเรื่องการตัดอำนาจสว
อืม
รวมถึงระบบเลือกตั้งบัตรสองใบแกคุณชลิต
ฮะ ครับอืมเออน่าสนใจที่ว่าคือฝ่ายค้านและก็พรรคร่วมรัฐบาลนะเว้นเสียแต่พรรคพลังประชารัฐนี่เขายื่นเรื่องการปิดสวิตช์สวนะครับซึ่งไอ้กลไกการโหวตในสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ต้องมีสวเป็นคนอนุมัติเห็นชอบว่าจะเห็นด้วยให้ตัดอำนาจตัวเองหรือเปล่าแล้วก็สวชุดนี้ก็รู้อยู่แล้วพลเอกประยุทธ์เป็นคนตั้งมาคสชตั้งมาแล้วเขาก็ประกาศแล้วด้วยว่าเขาไม่มีใครมาปิดสวิตช์ซึ่งอันนี้มันคือเครื่องมือสำคัญที่จะให้พลเอกประยุทธ์หรือคนที่มาตัวแทนพรรคพลังประชารัฐได้ชนะเลือกตั้งไม่ได้ชนะเลือกตั้งสิได้เป็นนายกอีกรอบหนึ่งนะงั้นเขาไม่ยอมอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้มันคือคงความได้เปรียบไว้เพราะว่ามาตราเนี้ยที่ให้สวสามารถโหวตเลือกนายกหรือเขาบังคับใช้ห้าปีนับจากนับตั้งแต่มีรัฐสภา
ครับ
รัฐสภาขึ้นมาตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสักสองปีกว่านะก็ยังเหลือการเลือกตั้งอีกหนึ่งครั้งเขาก็ต้องใช้ให้มันเต็มที่แล้วก็คงความได้เปรียบไว้แล้วก็สิ่งสำคัญคือว่าการคงพลเอกประยุทธ์ไว้เนี่ยยันเป็นนายกอีกรอบนึงคือเขาก็คงมองว่ากระแสเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองการต่อสู้ขั้วหนึ่งของของทั้งม็อบสามนิ้วก็ดีหรือของพรรคก้าวไกลก็ดีเนี่ยมันเป็นการก่อต่อสู้ในเชิงแบบเชิงอุดมการณ์เชิงความขัดแย้งอย่างรุนแรงเหมือนกับตัวยืนพลเอกประยุทธ์ยังต้องยืนสู้กับอำนาจของฝั่งเอ่อเรียกฝั่งประชาธิปไตยต่อนะฮะผมคิดว่ามันยังไงก็ต้องพลเอกประยุทธ์ก็ต้องยืนยืนเดี่ยวอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าดูดูตามนี้นะคุณชลิตนะถ้าถ้าดูตามตามนี้คือพอคุณธรรมนัสขึ้นมาปุ๊บแน่นอน
ครับ
เป็นการจัดการภายในพลังประชารัฐและก็เป็นการไปจัดการกับพรรคร่วมเป็นการหาแนวร่วมอะไรต่างๆเพราะคุณธรรมนัสเองเนี่ยก็ศักยภาพเวลานี้อย่างที่บอกครับเขาแนบแน่นกับเพื่อไทยก็ดีนะครับเขาแนบแน่นกับสสเนี่ยนะครับเป็นหลักถึงถึงวันนี้เนี่ยเขา
ฮะ ครับ
พูดง่ายๆว่าเป็นคนดูแลทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลด้วยซ้ำไป
อืมฮะ
นะดูแลสสฉะนั้นเนี่ยคุณธรรมนัสเองเนี่ยค่อนข้างจะมีศักยภาพในการเป็นแม่บ้านของพรรคการเมืองนะ
ครับ
โดยเฉพาะ
ครับ
การเลี้ยงดูปูเสือสสทำตรงนี้อันนี้คือศักยภาพตรงนี้มากกว่า
อืม อ่าเลี้ยงดูคือก่อนอืมครับ
ทีนี้เนี่ย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่า ประเด็นว่า การเมืองเนี่ยถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือเขาต้องเอาสวเนี่ยไว้เพราะว่าไม่อยากให้มีการแก้ไขเรื่องสวแน่นอน เพราะถ้ามีการแก้ไขเรื่องสวผมเชื่อว่าทางพรรคพลังประชารัฐเองอาจจะส่งสัญญาณให้บิ๊กตู่ยุบสภาและสู้กันใหม่
ครับ อืมฮะ
นะครับเพราะว่าถ้าแก้ไขได้เนี่ยแน่นอนว่า
ครับ
ถ้าห้ามสวไม่ให้โหวตเนี่ยนะครับ
ครับ
พลังประชารัฐ
อืม
อาจมีปัญหาผมก็เชื่อว่า
อ่าฮะ
ในการเลือกตั้งเนี่ยพลังประชารัฐจะไม่ได้เสียง มามากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ก็ก็เห็นพื้นบางพื้นที่อยู่แล้วพอเลือกตั้งใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าก็เห็นกันชัดกันอยู่ว่าใครฐานอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่ว่า
คือคือณอ่ะครับเชิญครับ
แต่ว่าโอกาสเนี่ย
อืม
เชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย โดยเฉพาะการแตะอำนาจสวเนี่ยถ้ามีกระแสพุ่งไปมากๆเนี่ยผมว่าบิ๊กตู่อาจจะตัดสินใจยุบสภาก่อนนะคุณชลิตอาจจะไม่ได้ประเด็นนี้แต่ถ้า
อืมนะ ฮะ
ไม่มีการ เอาตามที่พลังประชารัฐเสนอ คือไม่มีเรื่องอำนาจสวแต่ว่ามีการแก้ไขประเด็นหลักก็คือเรื่องของ
ครับ
บัตรบัตรเลือกตั้งสองใบ
ครับ
นะครับแล้วก็ อันเนี้ย ยังให้สวโหวตต่อไป พลังประชารัฐก็จะจับมือกับสว
อ่า
ในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นเหล่านี้ซึ่งก็แน่นอนว่า
ครับ
เห็นต่างกันอยู่ ยังยากที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้
ครับอืม
ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่โอกาสที่
ซึ่งจริงๆ ครับ
บิ๊กตู่จะตัดสินใจยุบสภาเรื่องประเด็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะก็มีสูงนะคุณชลิต
ครับ อืม
อืมนี่ให้เห็นภาพนะให้เห็นภาพว่า
อย่างที่บอกว่าวันละ ครับอืม
เมื่อคุณธรรมนัสขึ้นมาแล้ว การแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้อยู่ในสภา ซึ่งจะเข้าพิจารณาของรัฐสภาวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าใช่ไหมคุณชลิต
ครับ ฮะ
ก็มีการเสนอกันหลากหลาย เหมือนกันนี่คือมองข้ามไม่ได้นะประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญคุณชลิต
ครับผมคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเขายื่นกันมาตอนนี้เวลาที่จะพิจารณาประมาณสิบสี่ สิบสี่ฉบับนะครับก็หลายประเด็นแต่ว่าประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของหนึ่งเรื่องของการปิดสวิตช์สวสองเรื่องของการ ระบบเปลี่ยนระบบเลือกตั้งให้จากบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบปัจจุบันก็ให้เป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเหมือนรัฐธรรมนูญสี่สิบนะเลือกสสเขตแล้วก็เลือกปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็อีกอันนึงก็คือให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งล่าสุดในประเด็นหลังเนี่ยทางทีมที่ปรึกษาของประธานสภาเขาวินิจฉัยมาแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ผ่านเนื่องจากว่า มันเหมือนเป็นการแก้การยกร่างรัฐธรรมนูญมาใหม่แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกไปแล้วนั้นมันก็เหลือจริงๆเหลือสองประเด็นหลักและอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาคือเรื่องของที่พรรคพลังประชารัฐเขาเสนอเรื่องของการยกเลิกให้มีการ primary vote คือในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยเขากำหนดว่าพรรคการเมืองเนี่ยเวลาจะส่งผู้สมัครสสเนี่ยคุณต้องไป ผ่านความเห็นจากสมาชิกพรรคจากสาขาพรรคแต่ว่าของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยความคืบหน้าในเรื่องของการจัดตั้งสาขาพรรคสมาชิกพรรคเนี่ยยังเป็นรองเมื่อเทียบกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยด้วยซ้ำตรงนี้เขาก็เลยให้มีการยกเลิกแก้ยกเลิก เรื่องนี้ในรัฐธรรมนูญเพื่อที่ว่าอาจจะนำไปสู่การปลดล็อกเพื่อ เลือกตั้งให้มันเร็วขึ้นทีนี้ไทม์ไลน์เรื่องการเลือกตั้งที่คุณไพบูลย์พูดนะฮะว่า ถ้า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ขยุกเนี้ยผ่านเนี่ยแล้วก็ตั้งกรรมาธิการมาก็ประมาณสักเดือนถึงเดือนตุลาเสร็จแต่จากนั้นเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขพวกกฎหมายลูกต่างๆพวกพรรคการเมืองกฎหมายเลือกตั้งสสสวก็คาดว่าสัก ไตรมาสหน้าไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยก็พร้อมก็คิดว่าสัญญาณอะไรต่างๆก็จะพร้อมช่วงนั้น
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ก็ให้เห็นภาพก่อนนะครับวันนี้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่อาจจะนำไปสู่สถานการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดขึ้นนะครับหลังจากนี้ไปนะครับแต่ว่า
ครับ
ยังไงก็ตามพลังประชารัฐเนี่ยถ้าเรามองดูวันนี้การปรับโครงสร้างครั้งนี้ก็แน่นอนว่ารับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะไม่ว่าในทางเชิงโควิดก็ดีเชิงการเมืองเชิงการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดีและก็พร้อมสำหรับการเลือกตั้งเพราะว่าการปรับครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าไว้เตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยว ในวันข้างหน้าใกล้ๆจะมีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่ที่ประชุมสภาเรากับคุณชัยฤทธิ์เนี่ยก็อาจจะได้มาพูดวิเคราะห์เจาะลึกกันเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันต่อไปนะครับนี่คือ
ฮะ ได้ครับ ครับ
ภาพใหญ่ๆของการเมืองในวันนี้นะครับหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสได้ก้าวขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่แม้เราก็ขาดจะไม่ได้ทุกวันที่จะต้องออกมาพูดกันอยู่ก็คือเรื่องสถานการณ์โควิดในประเทศณเวลานี้นะครับ
ครับ อ่าครับผม
วันนี้ก็ผู้ป่วยรายใหม่ก็ยังอยู่ที่ สามพันห้าสิบแปด รายนะครับเสียชีวิตก็
ครับ
ยี่สิบสอง รายนะครับ
ฮะ
นี่ประเด็นสำคัญก็คือว่าวันนี้ที่ประชุมสบคนะครับก็ได้มีมติผ่อนคลายนะครับในประเด็นต่างๆอยู่พอสมควรนะครับที่จะนำมาแจ้งกันก็คือว่า ในส่วนของ
ครับ
เขตพื้นที่สีแดงนะสีแดงเข้มแล้วกันนะก็
ฮะ
มีการจัดโซนกันนะก็กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีก็ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคุณชนิด
ครับ
สี่จังหวัดนี้ยังเป็นพื้นที่เข้มงวดแล้วสี่จังหวัดนี้นะครับ
อืม ยังยังไปไหนไม่ได้อยู่ฮะ
อ่า
ครับ
ก็มีการผ่อนคลายนิดนึง นะครับก็คือให้มีการนั่ง ทานอาหารในร้านได้จนถึงเวลาห้าทุ่มนะคุณจริต
อืม ห้าทุ่มใช่ครับผม
ร้านที่มีเครื่องปรับอากาศนั่งได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ครับ
ห้องแอร์เนี่ยนั่งได้เกินครึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็มีการขยับมานิดนึงส่วนสถานบริการต่างๆสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะทั่วไปอันนี้ยังปิดอยู่นะคุณจริตยังเปิดไม่ได้
ฮะ ครับอืมอืมครับ
นะครับ
สีแดงเข้มอ่าอ่า
อ่าสีแดงเข้มก็ยังเปิดไม่ได้อย่างที่บอกนะครับมีสี่จังหวัดนะครับกรุงเทพนนทบุรีสมุทร
ครับ ครับ ปทุมธานี
อ่าสมุทรปราการและปทุมธานีนะครับอันนี้คือ
ครับผม อืม
ในส่วนของอาการคลายล็อกนอกจากนี้ ในส่วนของอการเดินทางมาจากต่างประเทศวันนี้ก็ยกเลิกนะสถานที่กักตัว นะครับไม่ใช่ยกเลิกอย่างนั้นคือว่าหมายความว่า
อ่า ต้องเสียตังค์เอ้ยยกเลิกอ่า
ยกเลิกตั๋วฟรีการกักตัวฟรีละคือคนไทยที่บินเข้ามาเนี่ยก็ต้องเสียค่าโรงแรมเองแล้ว
ฟรีอ่าใช่ ครับ
นะครับ อันนี้ถ้าจะมากักตัวเนี่ยก็ต้องเสียค่าโรงแรมเองนะครับอันนี้ก็คือภาพของอการที่ จะ ทำให้ ที่กักตัวต่างๆก็ ทำให้คนที่เดินทางเข้ามาอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองอันนี้ก็ คือในส่วนของ โควิดนะครับส่วนเรื่องของ วัคซีนนะครับก็แน่นอนว่ารัฐบาลเองก็ยืนยันนะครับวันนี้เป้าหมายก็ฉีดฉีดเนี่ยจะสิบล้านโดสนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สี่กลุ่มนะครับวันนี้ก็คือว่า สิบล้านโดสในเดือนกรกฎาคมเริ่มจะจะจะเริ่มเดือนกรกฎาคมคือสี่กลุ่มนะครับคือกลุ่ม ที่หนึ่งก็คือ เป็นจังหวัดที่มีสถานการณ์แพร่ระบาดในระดับสูงสุดและเข้มงวดและก็จังหวัดเศรษฐกิจท่องเที่ยวห้าจังหวัดนะครับ อันนี้จะได้รับวัคซีน ร้อยละสามสิบ นะครับ ก็กรุงเทพมหานครรวมกับทปอและประกันสังคมเนี่ย สองจุดห้า ล้านโดส นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ หกแสน โดสภูเก็ต สองแสน โดสนะครับอันนี้ กลุ่มจังหวัดที่สองคือกลุ่มจังหวัดที่เป็นชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับหรือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด อันนี้ก็ มียี่สิบสามจังหวัดนะครับได้ร้อยละยี่สิบห้ารวมแล้ว สองจุดห้า ล้านโดสเฉลี่ยจังหวัดละ หนึ่งแสน โดสกลุ่มที่สามก็คือ สี่สิบเก้า จังหวัดนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับที่ ไม่ระบาดร้ายแรงนะครับอันนี้ มีอยู่ สามจุดห้า ล้านโดสเฉลี่ยให้จังหวัดละ เจ็ดหมื่น โดสนะครับได้รับไปสี่สิบเก้า จังหวัดกลุ่มที่สี่นะครับได้แก่หน่วย ฉีดส่วนกลางภาครัฐ และการสำรองส่วนกลางนะครับอันนี้หนึ่งล้านโดสนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าเป็นการกระจาย วัคซีนต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับใน ครั้งหน้านะครับคือในเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าจะได้มาสิบล้านโดสก็เลยมีการกระจายให้ เกิดความเขาเรียกว่าสมดุลกับการแพร่ระบาดของโควิดนะครับนี่คือภาพ ของ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับอ่ะวันนี้ก็คงจะเห็นภาพ ทั้งหมดนะครับทั้งการเมืองและก็การแพร่ระบาดของ โควิดนะครับ ในประเทศเวลานี้ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเลขก็ยังไม่ตกลง นะครับยังพุ่งไปเรื่อยๆขณะที่มาตรการก็ผ่อนคลายออกไปเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องของ การประกาศเปิดประเทศในวันที่ในอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้าก็แน่นอนวันนี้สบคก็เห็นชอบให้ภูเก็ตอาจจะนำร่องได้ในเดือนในในในเดือนกรกฎาคมส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เกาะเต่าเกาะสมุยต่างๆก็ไว้อีกนะครับยังไม่ได้อนุญาตให้ให้เฉพาะจังหวัดภูเก็ตเป็น สถานที่แรกเป็นเป็นที่นำร่องก่อนนะครับ อ่ะนี่ก็คือภาพที่ เกิดขึ้นในวันนี้นะครับอ่ะก่อนจากกันนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอสนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าธอสซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับเป็นธนาคารที่ ให้คนไทยได้มีบ้านอยู่นะครับที่ ได้มาสนับสนุนรายการดีๆนะครับที่จะให้แฟนเพจของเราได้รับทราบข่าวสารข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดย